มาค่ะทุกคน มาได้ฤกษ์งามยามดีเนาะค่ะเมื่อวานนะคะ ทุกคนวันที่ 28 พฤศจิกายนนะคะ เจ๊ปิ๋มกับคุณประกิตนะคะ ก็คือถือฤกษ์งามยามดีนะคะ ช่วงเย็น 4 โมงเย็นนะคะ ทุกคน ทำการ ชวนผู้เฒ่านะคะ ชวนผู้หลักผู้ใหญ่ ชวนพี่น้องปองปายกับบริชวนหมดทุกคนอย่าเครียดเด้อค่ะเด้อ เอาเพิ่นมากินข้าวนะคะเอามากินข้าวแลงนำกัน ก็เฮ็ดแค่แบบจุดธูปจุดเทียนบอกกล่าว ว่าลูกหลานขอมาพึ่งพาอาศัยขอมาอยู่ขอมาพักพิงขอมาทำมาหากิน ปลูกผักปลูกมี่ปลูกผลไม้รากไม้อยู่พื้นที่นี้นะคะให้ผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นมา ซอยเว้าเนาะค่ะเนาะบ่ได้แม่นเฮ็ดพิธีขึ้นเฮือนใหม่เต็มสูตรเนาะค่ะก็คือบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเอาฤกษ์สะดวกนะคะทุกคนเอาฤกษ์ครูบากอง ฤกษ์ครูบากองบางคนอาจจะรู้นะคะฤกษ์ครูบากองคืออะไรเจ๊ปิ๋มก็เพิ่งรู้เลยค่ะก็คือ ฤกษ์ที่วันนี้คือช่วงไหนดีสุดนะคะทุกคน ซึ่งไปลงเอยคุณประกิตเขาจะ ช่างกิจเพิ่นสิเบิ่งเป็นแนวมื้อนี้นะคะ เพิ่นก็เบิ่งว่าช่วง4 โมงแลงเด้อ เพราะว่าตอนเช้าก็ได้นะคะแต่วันพฤหัสวันนี้เนี่ยจะเป็นช่วงเย็นนี่จะดีสุดตามที่เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ เอาฤกษ์สะดวกนะคะทุกคนเพราะมีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่หูจักกันนะคะมานั่งเชิญเพิ่นมากินข้าวแลงนำกันนะคะอาหารเย็นของเราก็เป็นอาหารน้องรัฐนะคะ เราสั่งน้ำตกหมูแล้วก็หมกป่าซีพีนะคะแล้วก็มี หมูหันอีกหนึ่งตัวนะคะทุกคนแม่ๆอยากกินนะคะเราก็จัดให้ ตามใจแม่ๆกันเนาะค่ะเนาะ งานมื้อนี้ก็ เป็นแบบเรียบง่าย บ่แม่นว่าขึ้นเฮือนใหม่เด้อก็ต่าง มาเล่นมาซุ่ม พาผู้เฒ่ามากินข้าวประมาณนี้แหละค่ะ อันช่วงนี้ก็น่าสิได้เวลาแล้วเตรียมข้าวเตรียมของแล้ว ทำแบบมินิมอลมินิใจ เอาทำตามแบบฤกษ์สะดวกของเราเตรียมอย่างใดก็เตรียมนะคะ บรรยากาศก็มีประมาณนี้นะคะทุกคน แม่ย่ายังบ่มานะคะตอนนี้มาแต่แม่เฒ่าช่างกิจอยู่ คือกลัวมันเลยฤกษ์เราก็ทำก่อนเลยนะคะคนเอาแบบที่สะดวกเอาที่สบายใจนะคะ คือท่านตอนใดกับตอนนั้นอยากบอกกล่าวเพิ่นนะคะเดี๋ยวมันสิค่ำสิมืดก่อนมันสิบ่คักปานใด ก็เลยเอาฤกษ์ 4 โมงเย็น 4 โมง 9 นาทีหรือ 4 โมง 19 นาทีนี่แหละค่ะทุกคน เอาหยุ่มใส่กันนี่แหละค่ะนี่ ขอให้เพิ่นรับรู้ว่าเฮามาขออยู่ขอเซาแค่นั้นแหละค่ะ พากันเฮ็ดตามภาษาอยู่ในคำเว้าอยู่ในปากของเฮานี่แหละค่ะอยู่ในเจตนาของเฮาที่เฮาสิมาอยู่มาเฮ็ดมาสร้างเฮาบ่ได้มาทำลายเนาะค่ะเนาะ ผู้แนวตาบ่เห็นเพิ่นก็สิเข้าใจเพิ่นก็สิสัมผัสได้นะคะ อันนี้ก็คือข้ามบ่ได้เลยค่ะ ขั้นตอนมื้อนี้ต้องบอกต้องกล่าว เพราะว่าเฮาสิมาใช้พื้นที่นี้ตลอดไปนะคะ ทุกคนไม่ใช่ทำแค่วันเดียวฉาบฉวยนะคะ แนวตาบ่เห็นนี่เด้อไผบ่เชื่อก็ เชื่อไว้หน่อยก็ดีนะคะ ทุกคน อันนี้ก็เพิ่นก็เลยแบบเอาตามสะดวกก็ว่าสิบ่แห่ ก็เลยขอรดน้ำมนต์สักรอบนึงเพิ่นว่าเป็นสิริมงคลคักเด้พี่น้องเจ๊ปิ๋มก็ได้พวกญาติพี่น้องแต่ละคนนะคะ ทุกคนน่ารักทุกคนเลยค่ะ ทำตามสะดวกเอาที่เราสะดวกเอาที่สบายใจนะทุกคนอย่าไปคิดอ้อเหยาะอ้อแยะอย่าไปคิดอย่างไรอะค่ะ เอาที่แบบเราสะดวกแล้วก็สบายใจกันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเจ๊ปิ๋มสิเอาบรรยากาศช่วงตอนเย็นที่เรากินข้าวรวมกันนะคะ ผู้ใดที่เจ๊ปิ๋มบ่ได้เชิญหรือว่าบ่ได้บอกนี่ก็อย่าว่าเด้อค่ะเด้อไว้โอกาสหน้าเนาะค่ะเนาะ เรายังมีโอกาสที่สิ ร่วมกันอยู่นะคะ ทุกคน นี่นะคะโอ้ยหมูหันที่แม่ๆอยากกินนะคะเจ๊ปิ๋มก็จัดให้ตัวใหญ่ไปเลยนะคะ พิกัด ก็อยู่ดอนหงของน้องป๊อปนะคะ ทุกคน แล้วก็ได้นี่แหละมกป่า